กับคลิปหมูหมีนั่นเองนะ ใช้คลิปเป็นสีฟ้ากันไหมล่ะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไปเล่นกันเลย
หล่นเมื่อวานก็หล่น วันก่อนก็หล่น แม่ว่าอีกไม่นานหรอกคงได้ทิ้งอ่ะ
เอา
แม่
เราก็ไม่ค่อย
ใช้มาตั้งนานแม่ไม่เคยทำหล่นเลยมีแต่มีอะทำโทรศัพท์แม่หล่น
เราก็มีพรีเมียมนะ แล้วทำไมไม่ทำพรีเมียม
ไม่อะ ไปทำบ้านเดิม
โอ้ ดาวรถมอเตอร์ไซค์ ออกมาให้ดู
มันหล่นมันก็พังไม่มีตังค์ไปซ่อมเลย
ก็นี่ไง นี่ก็รถหนูไง มีนะมันจะขโมยตังค์ นี่รถหนูเอง รถสีฟ้านี่ แต่หนูจะเอาลงรถ เขียวทำไมล่ะ
ก็เลือกสีอยู่
เปิดสีลงรถ
แล้วก็ ไป
เปิดลงรถสิ โอ้สะพายรถ
มาจากไหน
มันก็ไม่ได้ขาย
อ๋อ
อุตส่าห์จะมาสะพาย เปิดลงรถให้ข่อยแน่
เดี๋ยว ยังไม่เปิดให้หรอก
ว่าแต่ พี่หมูชอบรถคันไหนรถสีน้ำเงินเนี่ย โอ้ ขนาดไม่เคยได้ใช้มานานเลยนะ พี่หมูมีคนอยู่ในเขตบ้าน นะ
อยู่ไหน
มา พี่หมู
พี่จะรับเลี้ยงเขาไม่ได้ว่าอะไร
หนูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะห้ามกับแม่อุ้มล่ะ
พี่อยากสร้างโรงเรียนจังเลย
ก็สร้างดิ
โอเคล่ะทุกคนเราจะสร้างโรงเรียน
เราจะให้นักเรียนมาอยู่เหมือนกับบ้านนั้นนะ ใครจะเป็นเจ้าของโรงเรียน
ไอ้สร้างโรงเรียนดิ
แมวอะ
สร้างไปเถอะ ของพี่เวลายังไม่หมดเลย
ไม่ได้จะเท่าไหร่
นานไง
เท่าไหร่อ่ะ
อีกนานเลย
และอีกและ ดูก่อนว่าเท่าไหร่
ได้ดูทำไมอ่ะ
ลองจองดูก่อน อ๋อ
เนี่ยมันจองไม่ได้เนี่ยกดอะไรมาเขาก็บอกว่าไม่ได้ เหมือนเดิมนะครูบอกครูกีตี
ฮะ
ครูบอสจะเป็นคนเขียนกระดานเอง แล้วครูบอสเป็นเพื่อนร่วมห้องแน่ ล็อกมี แต่พี่ว่าไปหน้าบ้าน ออกมาแบนหน่อย ดีค่ะเปิดประตูให้เขา
เดี๋ยวเรายังไม่ได้จัดอะไรเลย
เปิดประตูให้เขาก่อนเถอะ เปิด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 
ไม่ ก็มันยังไม่ได้จัดอะไรแล้วเราจะนั่งยังไงล่ะ
เอาเองไม่รับพี่เป็นเพื่อนลูก เขาก็ออกไปแล้วนะ เขาอยากมาเป็นนักเรียนเราก็รีบจัดสิ
รีบจัดไอ้นักเรียนมันมาก่อนอะ
ให้เขาเข้าไปอีก ไม่รับพี่เป็นเพื่อนร่วมห้องพี่ก็ไม่ช่วยแหละ
เนี่ยกำลังจะรับ มาดันตรงนี้ให้หน่อย นะ ต้องสนามเด็กเล่นนะ ประตู จบ โอเค ซึ่งวันนี้ เรามีอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือโทรศั
มีพี่เขียนไม่ได้
พท์
พี่เขียนไม่ได้ มาเดี๋ยวเขียนโรงเรียนเอง โรงเรียนแล้วก็ เดี๋ยวพี่จะวางกระดาน
หนูว่าปิดประตูก่อนไหม
ไม่ต้องปิดนักเรียนคนหนึ่งเข้าไปยัง
ยังไง อุ้ยโรงเรียน สีใช้ไม่ได้เลย
อุ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
วันนี้ครูบอสเขาจะจัดได้ดีหน่อยนะไม่ต้องติดกระดานดิ
ครูขอเล่นสไลเดอร์หน่อย อยากเล่น
พร้อมหมด วางได้แค่4โต๊ะเองอะ เร็ว
ก็แป๊บนึง อยากเล่นสไลเดอร์
วู้มันโป๊แล้ว
ซึบ คอย คอยอย่ามาตะโม มิมมาม่า เอามาม่ามิ มิมอาตา เสียงแหบ
ต้องกดดูแลตัวเองก่อน แล้วก็ไปเขียนตรงใจกลางเมืองว่าโรงเรียนบ้านที่เท่าไหร่
ทำไม 11
คน 11เธอเป็นมนุษย์แร่
โอ้ รำคาญ ไปไป
โอ้ย
ผู้รำคาญ
ทุกคนเสียงมันดังมากแม่ จริงๆฮ่าเลยอ่ะ
เป็นไรไม่ต้องไปกลัว
อุ้ยทุกคนอีกแล้ว
ดูต่อยมันหมัดเดียวมันตุยเลย
ไม่ต้องปัด ว้าย
บ้านที่11
ดังมากทุกคนดันไปถึงบ้านพวกเราเลยอ่ะ
ซึ่งพี่หมีก็ไม่กลัวอะไรนะคะหนูขำมันมั่ง
ที่ก็พอที่ น่ากลัว ว้าย ดังไหมทุกคน ดังมาก
พี่คะแต่พี่หมีไม่กลัวนะ
ไม่ต้องพูดให้คนอื่นพูด
ให้เขียนกระดานหน่อยสิ ที่กระดานก็ได้
ทุกคนแป๊บหนึ่ง
ให้มันเร็วๆหน่อยสิ
พี่ว่าวางกระดาษอีกดีกว่า ผู้หญิงจะได้ตอบด้วย
ไม่หนูขี้เกียจเขียน
ก็เรียกว่าจะเขียน
หนูจะให้ข้อสอบ
ส่วนครูบอสก็เขียนกระดาน ทุกคนได้ยินเสียงใช่ไหม เสียงดังมากที่หาย
พอก่อน
เดี๋ยวจะมาวางที่นั่งของครูบอสและครูคิตตี้
อะที่เมื่อวานเนี่ยพี่หมูวางเองเหรอ
ใช่
ไม่เอาโต๊ะ
มันไม่มีโต๊ะ มันไม่มีโต๊ะ มันมีแต่ลิ้นชัก
ไหน ไหน
เฮ้ย ต้องหันลิ้นชักเข้า มันจะเหมือนโต๊ะคุณครู โอ้ย
เอาอีกอันนึง
ไผเขามา
เอาอีกอันนึง
แป๊บนึง
เอาสองอัน
เอาเก้าอี้ออกก่อน อย่าเอาสีขาว โอเคตรงแล้วเนาะ อุ้ย
ไม่ครูมันต้องหาอะไรมากั้นด้วยได้ปะ
ไม่ต้องกั้น
แล้วก็ต้องเปิดออก
มันไม่ใช่แบบนั้น ที่ครูเราก็ยังไม่ได้เป็นเลย โอ้ ขยับให้ครูคิตตี้ด้วยครูคิตตี้ก็นั่งตรงนี้ ได้ยัง น่าจะได้แล้วแหละ พอหมดยังถ้ายังไม่หมดเดี๋ยวจะต่อโต๊ะนักเรียนหน่อย โอ้ยังไม่หมด กล่องพับเองนี่แข็งแกร่งเหลือเกิน พี่ว่าประมาณนี้แล้วเนาะ
ไม่มันเอียง ดูดีๆ เอาดีๆให้นักเรียนได้นั่งสบายๆหน่อย
สบาย อันนี้มันเอียง
แต่มันจะอยู่ไกลเกินไปไหมล่ะ
ต้องไกลดิที่มันแคบ ได้ยัง
ได้แล้ว อุ้ย
ทุกคนรอนาน
มันอยู่ไหนดูบัตรเดี๋ยวไปหา
อย่าเลย พี่เอารถนักเรียนออกมาดีกว่า
หนูซักจะรำคาญอะ หนูเริ่มรำคาญแล้ว
ครูคิตตี้ใจเย็นๆก่อน
หนูเริ่มทนไม่ไหว
ทุกคนครูคิตตี้เขาไม่ทนแล้วอ่ะ คือแบบครูคิตตี้เขาอู้ ไหวก็
ซ้ายมันอยู่ซ้าย มันงอมา ออกมาซะ
อุ้ยมีคนมาสนใจเป็นนักเรียนเลยอ่ะ
พี่หมูไอ้นี่มันจะผอมเกินไป ไม่หล่อเลย ไปหาคนเมื่อกี้ ก็คือพี่หมูนั่นแหละหล่อแล้ว มึงจะแต่ตัวนายวะ รำคาญแล้ว คุณจะไม่เปิดเสียงเกมแล้ว เลิกก่อน
เฮ้ยอย่าไปจีบกันตรงนี้ พี่ครูบอส
ไม่ใช่ พี่หมูมันใช้คำนี้
ครูบอสแล้วกัน
ครูคิตตี้ก็แล้วกัน
เขียนเป็นเปล่าหรือว่าจะไปลอก คอควายสระอี ไม่โทรนะถ้าตีอ่ะ ครูบอส บอสบอส ทุกคนเราบอสแล้วนะคะทุกคนเราครูบอสแล้วนะ หมีต้องเขียนได้เป็นนะ โตขึ้น ไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คุณสองคน
นี่ใช่ไหม
คออีขีไม่ใช่ คิด
เอาก็หนูพิมพ์ไปแล้วสามอย่าง
คออีตอคิด มันต้องคิดตี้ คอ อีต่อคิดต่อ อีตีไม่โทตี้คิดตี้ เอาสีฟ้า
ทำไม อยากมีลูกจัง
แล้วจะเปิดโรงเรียนทำไมพี่อยากเปิด โอ้ย
รำคาญแล้วพูดดังไม่ยั้งนี่
ใครจะมาสมัครเรียนครับ คนไทยอยู่หน้าบ้าน
กูจะไปโรงเรียนแล้ว เริ่มรำคาญกับอีเสียงดำตด
สวัสดีครับสวัสดี ไปโรงเรียน เมื่
โอ้
อคืน ค้าง เมื่อคืน ค้างจองไว้ อะไรวะเมื่อคืนค้าง เรามาหาจีบกัน เอ้ย ไอ้นี่รถนักเรียนดื้อ ขับไม่ได้
มันก็บ้าแล้วมั้ง
วะ ไม่ได้จะไปไหนไม่ได้ไปพละศึกษาซะหน่อย มาเรียนก่อน อย่าเลยหมี โอ้
พอก่อน พี่หมูหน่วงหูแล้วหนูว่าเข้าไป
ครูไม่พูดเลยอะ อะไร พี่ก็บอก
อะไรล่ะ ไอ้มันก็จะเอาแต่หัวเราะ
อะไร อะไร ครับ อะไรครับ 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 ตอบมาทำไมครับ นออานอนานนานจัง โอ้
ไปทัศนศึกษาไหม คุยมีคนมาสมัคร
ไปเรียนมาเรียน ผม
อุ้ยน่ารัก
ออาดออาดผมอาจไปรับหน่อย ไว
พี่หมูมีค้รูมา
เล่นอีก
พี่หมูมีนักเรียนมามีนักเรียนมา
ฮะ
มีนักเรียนมา
สวัสดีครับครูบอสนะครับ คนไทยปะเนี่ย
มานั่งเรียนเลยจ้า
อย่ามาหาจีบ
หนูยังไม่มีนักเรียนเลยอ่ะ
ไอ้ผู้หญิงคนดัง วันนี้มันดูแปลกชอบคน
ไม่สงสัยมันมืดแล้วมั้งไปนอน
หนีไอหูแมวคนเนี้ยมันชอบมาคุยกับพี่มากเลยพี่ชื่อครูบอสแล้วก็ครูบอสไม่ตอบผมเลยอ่ะ
หนูจะแบนมันออกจากบ้านดีปะเนี่ย
ไม่ต้องแบน เขาแค่อยากถามครูเฉยๆว่าทำอะไรกัน ครู มาแล้วเขียนให้อะไร อะไรคะ ต้องมีสุภาพ อะไรคะ
บ้า
เขาบอกว่า
พอเนี่ยมันดี
อะไรคะ
หนูกดในตัวนี้แหละ
เฮ้ยคนนี้บอกว่า คุณครูบอสไม่พูดเลย อะไร ถามแต่ครูบอสเนี่ย อะไรครับ อะไรครับ
กูเก็บมากูอยู่ตรงกูเบ่งนี่
มีครูบอสเริ่มปวดหัวละ เอากลับไปเด็กสองตัวเนี้ย เบียดกลับจริงๆนะ พิมพ์อะไร แล้วจะพิมพ์อะไร บอสไปแล้ว
แต่หนูว่าไปโรงเรียนเถอะ
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดให้ไอ้พวกนี้มันคุยกันได้รู้เรื่องก่อน ไอ้นี่มันไม่รู้เลยว่า
โอ้ยครูเหนื่อยแล้วเหนื่อยปลาเหนื่อยไปเด็ก
ครูคิตตี้ขึ้นไปนอนก่อนก็ได้นะ ถ้าปวด
ต้องมาเสือกสอบ
นี่ค่ะโรงเรียนวชิรธรรม ทุกคนนี่คือโรงเรียนนะเขายังไม่รู้เลยอ่ะ ดูดิมากองกันหน้าบ้านแถมยังเข้าบ้านไปอีกอ่ะ
หนูว่าจะแบนมันนะ
ไม่ต้องแบนมันยุ่งทุกคนวันนี้ขอปิดคลิปหน่อยนะ บายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ